สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel Bikbenlee เช่นเคยครับ นะครับ ก็เป็นเวลากว่า หนึ่ง ปีแล้วที่ผมไม่ได้มีการ ลงคลิปในช่อง Channel Bikbenlee เลย ยังไม่เลิกทำนะฮะ ทำอยู่ฮะ แต่ช่วงที่ผ่านมาผมมีธุระหลายอย่างที่ต้องไปจัดการนะครับ มันหลายเรื่องอะเกิน ผมก็เลยอ่ะ เอาให้มันสบายๆแล้วกันนะครับ และในที่สุดวันนี้ก็ถึงฤกษ์งามยามดีที่ผมได้กลับมาอัดคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเดินทางไปญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อเลยนะก็เคลียร์ของเคลียร์บ้านเอาน้องแมวไปฝากโรงแรมนะครับ ถ้าพูดถึงญี่ปุ่นเนี่ยไม่ใช่ประเทศใหม่อะไรสำหรับคนไทยนะ เพราะคนไทยเราก็ไปญี่ปุ่นกันเรียกว่าเยอะมากนะครับ แต่ไงคลิปเนี่ยถ้ามีข่าวสารอัปเดตอะไรเนี่ย เกี่ยวกับญี่ปุ่น ผมจะพยายามให้ข้อมูลแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับ ท่านอื่นๆที่มีแผนว่าจะไปหรือกำลังจะไป อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะ ยังไงติดตามรับชมได้เลย แล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่ terminal ใหม่แล้วนะครับ รอขึ้นเครื่องนะครับ gate เราก็อยู่ตรงนู้นเนี่ยข้างหลังนี่ใกล้ๆ ก็เดี๋ยวผมก็จะไปแปรงฟัน แล้วก็ ขึ้นเครื่องก็คงหลับเลยนะครับ
ใช่
แล้วก็ ขอ warp ไปอีกทีเนี่ย
อยู่
เป็นตอนเช้าที่โอซาก้าเลยนะครับ
โอซาก้า
เดี๋ยวถ้าถึงสนามบินที่นู่นแล้ว
เออ
ถ้าผมถ่ายได้ก็จะถ่าย แต่ถ้าถ่ายไม่ได้ก็ตัดภาพไปที่โรงแรมเลยแล้วกันนะฮะ เอาเป็นว่ารู้กันนะ ตอนนี้ขอตัวไปเตรียมตัวขึ้นเครื่องบินก่อน ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่โรงแรมแล้วนะครับ เราก็ เอาของฝากที่ล็อบบี้ก่อน เพราะว่า ห้องที่เราจองไว้เนี่ยมันเช็คอินได้ตอน
บ่ายสาม
บ่ายสามโมงเย็นนะครับ ตอนนี้เราก็ plan ว่าจะไปหาข้าวกินก่อน
ใช่
ซึ่งที่เราจะไปก็คือ
มันเรียกว่าอะไรนะโดนคนบุรี
โดนชลบุรีนะฮะ
ใช่ไหม ไม่ใช่ธนบุรีนะ
ก็คือฝั่งธนบุรีบ้านเรา
ดงทนบุรี
นะฮะใช่ฮะ
โดนคนถ้าอ่านออกเสียงผิดก็อย่าว่ากันโดนทนบุรีมันเป็นแบบว่าย่าน ย่านที่เขาไปช้อปปิ้งกันอะย่านที่มันมี
มีกุริโกะนะฮะพูดง่ายๆผมเรียกว่าถนนกุริโกะแล้วกันนะฮะ
มีกุยโกะเออ
เราจะไปตรงนั้นกันนะฮะ
ใช่
เราไปหาของกินที่นั่นนะฮะไม่ช้อปปิ้งหาของกิน
ช็อป ด้วย
<laughs> แล้วตอนนี้เราก็
เราอยู่ที่
มาถึงแล้วแหละครับ
นัมบะ
นะฮะแต่ยังหาตัวกูริโกะไม่เจอ
ไม่เจอเขาน่าอยู่ตรงนู้นมั้ง
นะ แต่ว่าเดี๋ยวขอหาข้าวกินก่อนนะหิวข้าวมากตอนนี้เวลาประมาณสิบเอ็ดโมง
ใช่ เออเที่ยงครึ่ง
เที่ยงครึ่งอ่า นะครับเดี๋ยวขอหาข้าวทานก่อนนะฮะ
ใช่หิวมาก
ใช่ครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในร้านราเมงนะฮะ เป็นร้านราเมงที่อยู่ตรงบริเวณหัวมุมถนน ผม จำไม่ได้แล้วกันว่าถนนเรียกว่าอะไรนะฮะแต่เดี๋ยวผมจะถ่ายชื่อร้านไว้ให้นะ เราก็พิจารณาช้อยจากร้านที่มันดู น่ากินดีนะฮะ แล้วก็แถวที่ต่อคิวอ่ะดูยาวนะฮะ ก็เป็นร้านราเมงเล็กๆเดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้อาหารอร่อยนะฮะ ราคาก็พอๆกับ ราเมงที่ไทย ประมาณสองร้อย แปดสิบบาทต่อคนประมาณเนี้ยสองคนรวมกันตอนนี้ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะฮะ
แล้วเราก็ได้ราเมงมาเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นสไปซี่อันนี้เป็นมิโซะใช่ไหม
เป็นเซา เซาซุป
เผ็ดแค่ไหนสิ
จะเจอ
เผ็ดแหละ
เผ็ด
แต่ว่าแบบ ไม่เผ็ดคนไทยอ่ะ
ครับตอนนี้เราอยู่โอซาก้านะครับเป็นเวลา เกือบห้าโมงเย็นนะตอนนี้อากาศมืดนะฮะ
หนาวด้วย
หนาวนิดหน่อยผมว่าไม่หนาวมากเท่าไหร่สิบสามองศาทนได้แบบ ไม่ได้ขนาดนั้นนะฮะก็ใส่เสื้อชั้นเดียวก็อยู่ได้ นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็เดินเล่นที่นี่สักพักหนึ่งแล้วก็ หาข้าวกินนะฮะแล้วก็คงกลับที่พักไปพักผ่อนนะครับวันแรกก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าเมื่อคืนนอนบนเครื่องด้วยนอนไม่ค่อยสบาย นะ เดี๋ยว ไปแวะดูเสื้อผ้าก่อนเขาบอกแบรนด์นี้ที่ไทยไม่มี กูริโกะนะฮะ กูริโกะ กูริโกะอยู่ข้างหลังเรา
เจอ
เฮ้
จนได้
นะฮะ
ว่าตอนกลางวันเราเดินไปไหนกันก็ไม่รู้
เราเดินไม่เจอฮะ
เราเดินอ้อมโลกมาก
เราเดินไปอีกทางหนึ่ง
เราเดินแบบนู่นน่ะสุดทางนู่นน่ะ
อยู่ตรงนี้ฮะกูริโกะของเรา ฮ่าฮ่า เป็นจัตุรัสที่ใหญ่มาก มี อาซาฮีฮะ โค้งยาวถึงข้างล่างแม่น้ำนู้น
พี่พี่พลอยรู้แล้ว
อ่าฮะ
คือว่าเมื่อตอนกลางวันอะจำได้ไหมว่าเราไปยืนถ่ายตรงไอ้ สะพานไม้ตรงนั้นอะ
อ่าฮะ
แล้วคือฝั่งแค่ฝั่งตรงข้ามเองคือเราไม่ได้ข้ามมาตรงนี้ไง
อ่าฮะ อ่าฮะ
เราเดินไปนู่นเลยไง
อ่าฮะ
แล้วทำไมเราไม่เห็นอะ
เพราะว่ามันซ่อนอยู่
อ๋อใช่เพราะตอนแรกเราเดินออกมาจากตรงนั้นใช่ไหมแล้วเราก็เลี้ยวขวาไปเลย
ใช่ ใช่
เออแล้วป้ายมันอยู่ตรงนี้เราก็เลยมองไม่เห็น
เราไม่ได้ข้ามมา
เออ
แล้วเราถามคนแถวนั้นนะว่าเห็นป้ายกูริโกะไหมแล้วผมก็ทำท่าเขาด้วยทำท่าไงทำท่ากูริโกะให้เขาดูอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันคือคนญี่ปุ่นนะ
เออ ไม่รู้
ทุกคนคือผมก็เพิ่งรู้นะว่า ไอ้ทาโกยากิมันเป็นของขึ้นชื่อที่โอซาก้า ผมเห็นมันมีลายการ์ตูนอยู่บนแก้วสตาร์บัค แล้วก็บนลายของเคสโทรศัพท์มือถือแล้วก็ของที่ระลึก ผมก็เลยจะมาตามหาทาโกยากินะสั่งลองกินดูนะฮะจะเห็นร้านนึงเนี่ยคนเยอะมากเลยเอาร้านนี้แล้วกันนะสุ่มเอาเลย อยู่ใกล้ๆกับสตาร์บัคถัดมาหน่อยนึง เอาละครับตอนนี้เราได้ทาโกยากิมานะผมก็เดินหาที่นั่งเพื่อทานนะฮะ เขาห้ามเอาเข้าไปนั่งกินในสตาร์บัคนะฮะคือผมไม่ได้เอาเข้าไปกินหรอกผมถือไปเพราะผมไปไปซื้อแก้วสตาร์บัคไงแล้วผมก็ต่อคิวซื้อแต่เราอะเนี่ยมาหาที่นั่งกินนะบรรยากาศที่นั่งกินนี่ชิลมากเลยนะฮะ อยู่บริเวณ
ริมแม่น้ำ
ริมแม่น้ำนะฮะฝั่งตรงข้ามเราก็จะเป็นป้าย นี่ครับตรงกลางที่มีกูริโกะเลยนะฮะเนี่ย ของจริงว่ะ
อืม มันไม่เลี่ยน
ใช่ กินได้เรื่อยๆอ่ะ
เออ
นะฮะ
อร่อย
แต่ถามผมว่าร้านไหนนะฮะร้านที่คนเยอะๆ <laughs> ผมบอกเลยเดินมาตรงแยกเห็นสตาร์บัคแล้ว
เดินตรงไป
เดินตรงไปนะฮะ มันจะอยู่ทางขวามือ นะขวามือ ตอนนี้เราก็มาถึงห้องพักแล้วครับเดี๋ยวจะให้ดูห้องพักขนาดไซส์ อ่าสองคนเนี่ย ผมว่าแน่นแล้วนะ ถ้าเกินสองคนนอนไม่ได้คืนละประมาณ สองพันเก้าร้อย บาทนะฮะแต่ว่ามันสะดวกมากครับเพราะว่ารถไฟสายสีแดงมันอยู่ใต้โรงแรมพอดีเลยนะเดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้เราเข้าจากทางห้องนะฮะ ประตูห้องนะเปิดเข้ามาปุ๊บตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนี่คือห้องน้ำ
ห้องน้ำเอาห้องน้ำเปิดอย่างนี้ด้วยอ่ะ
ห้องน้ำนะครับเปิดไฟห้องน้ำนี่ฮะ ห้องน้ำนะก็ โอเคฮะไม่มีอะไรมากอาบน้ำได้นะฮะ ห้องนอน เนี่ย ถัดมาก็ห้องนอนเลยนะเตียง มุมนี้ไม่มีอะไรละ หันมาปลายเตียงชมครับ เป็นทีวีเลยนะฮะ ก็คือเนี่ยมันแค่นี้จริงๆนะ ห้องขนาดประมาณ ผมว่าสิบตารางเมตรอะแค่นั้นแหละนะฮะ
ใช่เล็ก
แต่ว่าสบายนะฮะ
ๆ อือหือ
ไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไร นะครับผม
ที่นี่เขามีชุดนอนให้ด้วย นี่อันนี้มีชุดนอนแถมมาให้สองชุดนะเพราะไม่ว่ามีคนนอนสองคน
อ่า ครับ
แล้วก็ข้างล่างที่นี่เขามี laundry room ให้ด้วย แต่ว่าเป็นหยอดเหรียญนะ
อ่า
คือเราก็เอาเหรียญไปหยอดแล้วก็ซักผ้าได้เลย
แต่ว่าไม่มีออนเซ็น
ไม่มี
นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเราจองเรียวกังไว้อยู่แล้ว
อือหือ
นะฮะก็จะมีออนเซ็น นะครับอันนี้เรามานอนแบบว่า เน้นเที่ยวสะดวกหาที่มันสะดวกนะฮะตรงนี้ผมว่าโอเคเลยเทียบกับสิงคโปร์ที่ขนาดห้องเท่ากันผมว่าอันนี้
ใช่
ดูสบายกว่า เดี๋ยวขอไปนอนกันนะฮะ พรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้าเราจะ เดินทั้งวันอีกแล้ว จะไปไหน
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวค่อยมาดูกันพรุ่งนี้เช้าเราไปไหน
อ่าครับผม นะครับและเช้าวันที่สองนะครับ เช้าวันนี้เราจะไปไหนฮะ
เราจะไป Universal Studio กันค่ะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ฮะ
หาทางออกจากแผ่นรถไฟ
หลงทางฮะ
ลงทางอีกแล้วค่ะ
นะฮะ
นี่คือเสน่ห์ของการ
รถไฟค่อนข้างหลายที่มากแบบรถไฟมัน หลายต่อมากนะฮะ ถ้าไม่รู้นะฮะถามฮะผมบอกให้ไม่รู้ถาม
เออ แต่เรื่องสถานีรถไฟฟ้าถามคนได้จริงๆนะ ก็แค่บอกชื่อว่าเริ่มสถานีไหนแต่เขาก็บอกเองว่า
ใช่ เขาจะชี้ต่อว่าไปต่อ
จะไปไหน
ใช่แล้วเราก็นั่งต่อ
สถานีญี่ปุ่นไม่ได้ก็ไม่เป็นไร Google Map ช่วยได้
ใช่ถูกต้องฮะ เรามาถึงแล้วฮะ
เย้
เดี๋ยวไปเอาตั๋วเข้าก่อนนะฮะ ถ้าเราเป็นติ่งอเมริกาเราก็ต้องมา Universal เดินทางจำได้ไหมฮะ
จำได้
ผม
นิดหน่อย
ผมจำได้ว่าพยายามเกาะสายที่มาทางอ่า Universal City นะฮะ ให้มาตามสายนั่นแหละแล้วเดี๋ยวมันก็จะมาถึงเอง นะถ้าไม่ชัวร์ให้ถามนะผมแนะนำให้ถามเลย หรือสังเกตคนแต่งตัวก็ได้สังเกตฝรั่งฝรั่งที่แบบ
คือจริงๆอ่ะมาไม่ยาก
อ่า
ถ้า มาถูกสถานี
นะฮะ
คือหลักๆมันน่าจะต้องมาแบบ Universal City Line ให้ได้ พอพอพอมาถึงไลน์นั้นปุ๊บนะ
ใช่ ใช่
ก็จะรู้ว่าทุกคนทั้งขบวนนั้นอ่ะมาที่เดียวกัน
ใช่ สวัสดีครับ อันนี้เช้าวันที่สามที่ญี่ปุ่นแล้วนะฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ย ก่อนจะพูดถึงวันเนี้ยว่าเราจะไปไหน ผมขอพูดถึงเมื่อวานก่อน เพราะเมื่อวานเราไม่ได้บรรยายนะ เราก็ถ่ายแต่แบบเป็นวิดีโอสั้นมาให้ดูที่ทุกคนเห็นนะ เป็นฟุตสั้นๆนะครับ เมื่อวานเราไป Universal Studio ไม่ใช่ Studio ใช่ป่ะ
ถูกแล้ว Universal Studio Japan
Universal Studio ใช่นะ แต่ว่าเวลาไปเนี่ย ให้มองสถานีที่ชื่อว่า Universal City นะฮะ หลักๆเนี่ยผมเชื่อว่ามันต้องมาเปลี่ยนรถไฟที่โอซาก้า Station เนี่ยแหละมันเป็นแหล่งรวมที่แบบใหญ่มากนะฮะ
อืม
แล้วถ้าไม่ชัวร์ทางเนี่ย ถามเจ้าหน้าที่ตามตู้ขายตั๋วนะฮะ เขาจะแนะนำเราเองนะ ต้องบอกว่าคนญี่ปุ่นค่อนข้างเป็นมิตรมาก เต็มที่ในการบริการนะฮะ เราก็เดินทางมาถูกนะครับ อ่ะ เดี๋ยว Universal เนี่ยจะให้พลอยเขามา wrap up ว่าเขาอะไร เพราะว่าผมอะเฉยๆ แต่เขาอะอยากมามาก
ใช่พลอยอยากมาที่ Universal Studio เพราะว่า Mario Land เลย แล้วมาครั้งนี้พลอยก็ซื้อ fast pass ไปเลย เพราะว่าพลอยกะว่าจะเก็บครบทุกเครื่องเล่น เพราะอยากจะมาแค่ครั้งเดียวไม่อยากมาอีกแล้ว ยกเว้นเพราะว่ามันมีเครื่องเล่นใหม่เข้ามาเนาะ แล้วก็พลอยก็ซื้อ fast pass ก็เลยเหมือนกับซื้อเวลา แทนที่เราจะแบบต่อแถวแบบหกสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ย เราไปถึงปุ๊บตามเวลาที่เขาเขียนให้เราก็ได้เล่นเลย ก็ประหยัดเวลามากๆ แล้วก็ได้ไปมาริโอเนาะ เราได้ไปเก็บสไปเดอร์แมนด้วยที่เขาก็จะน่าจะปิดแล้วมั้งหลังจากสิ้นปีนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าเหมือนเขาจะเอาออกแล้ว แล้วก็แฮร์รี่พอตเตอร์เราก็ได้เล่นด้วยแล้วครบทุกอย่างเลย
ก็
คุ้มมาก
ส่วนมาริโอเนี่ย ถ้าจะไปแนะนำว่าให้จองก่อน เพราะว่าถ้าไม่จองเนี่ยเข้าไม่ได้เขาเขาตรวจว่าคุณจองหรือยังนะครับ
ๆใช่
ก็ไปเก็บไอ้ดาวที่เป็นป๊อปคอร์นข้างในกันนะครับ
อือฮึ
เมื่อวานเนี่ยหลังจากที่เราเสร็จจาก Universal เนี่ยก็หิวโซมาก เพราะข้างในเนี่ยเขาขายแต่อาหารฝรั่งแหละ แต่ว่า
อืม
เรามาญี่ปุ่นเราอยากจะแบบเสิร์ฟความเป็นญี่ปุ่นไง
อยากกินอาหารญี่ปุ่น
นะพอเดินเมื่อวานอากาศอากาศหนาวๆเนี่ยสิบองศากว่า นึกถึงเลยครับ ไม่ราเมงก็ชาบู
ชาบู
ผมก็เลยบอกเฮ้ยต้องชาบูอะเพราะว่าราเมง <laughs> วันแรกกินแล้วเดี๋ยวก็กินบ่อยราเมงเอาชาบูดีกว่า ก็เลยให้พลอยก็ search แล้วก็ไปเจอร้านชื่อว่า
ชาบูเตนะถ้าถ้าถ้าออกเสียงผิดขอโทษด้วยแต่เขียนชื่อลงไปตรงนี้
ชาบูไตประมาณนี้ฮะ อยู่ตรงไหน อยู่แถวสถานีโอซาก้า Station นะฮะ นั่งรถไฟมาถึงโอซาก้า Station ปั๊บ ถ้าเดินตามแบบมาไม่ถูก ผมแนะนำว่าให้ออกจากตึกมาก่อน ออกมาหน้าตึกเลยนะฮะ
อือฮะ
แหงนท้องฟ้าเนี่ย เป็นตึกเยอะๆเลย แล้วมองหาตึกที่เขียนว่าฮิลตันนะ
อือฮะ ฮิลตันเวสต์พลาซ่า
มันจะมีฮิลตันธรรมดากับฮิลตันเวสต์พลาซ่าแต่มันอยู่ตรงข้ามกัน
อือฮึ
ไอ้ร้านเนี่ยมันอยู่ในซอยตรงนั้นแหละฮะ
อือฮึ อือฮึ
สังเกตหน้าร้านเป็นร่มสีเขียวๆนะฮะ ร้านเนี่ยมันเด็ดมากเลย ผมนั่งรออยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งได้
ชั่วโมง
หนาวนะ
อืม
สิบองศา แต่แบบเออ มันก็ต้องเอาให้สุดอะแล้วคุ้มมาก
คุ้ม อืม
เพราะว่าเนื้อวากิวเนี่ยมันถาดละเจ็ดร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเป็นเนื้อเซอร์ลอยธรรมดาเนี่ย มันเริ่มต้นที่ประมาณสามร้อยห้าสิบประมาณนี้นะ
อืม
ผมไม่เป๊ะ ผมผมแบบพยายามแปลงให้ง่ายๆอ่ะ
แต่เนื้อคุณภาพดีมาก
เราไปถึงปุ๊บเราก็สั่งแค่เนื้อหรือหมูก็ได้
อืม
แล้วในเซ็ตมันจะมาพร้อมผักพร้อมอุด้งเลย อุด้งเนี่ยเขาจะตบท้ายให้กินไปก่อน พอกินเสร็จปุ๊บบอกเราเสร็จแล้ว อ่า น้องน้องน้องพนักงานเนี่ยเขาจะเอาอุด้งมาโปะลงไปในน้ำซุปที่เราต้มเนื้อเนี่ย แล้วก็กินปิดท้าย บอกเลยอร่อยมาก แถมปิดท้ายด้วยไอติม รสอะไรผมก็จำไม่ได้มันเป็นนมนมอ่ะ
อัลมอนด์อัลมอนด์ เออ
ไอติมอีกสกู๊ปเล็กๆ
ใช่ใช่
กำลังดีครับ จบเลยนะฮะ ใครกินเบียร์สายเบียร์สายสาเกสั่งมากินอีก
เออ
จบเลยนะฮะ
มันดีมาก
มันดีมากผม
อันที่เราชอบที่สุดก็คือไอ้น้ำพลัมอะน้ำอูเมชูที่เขาเสิร์ฟตอนแรก
อ่ะ มันเป็นอะไรเหล้าบ๊วยอะนะครับ แบบบอกเลยว่า คุณค่าแก่การรอคอย
ใช่
เดี๋ยววันนี้แผนของเราก็คือเราจะเดินทางไปโตเกียวแล้วกัน
เกียว เกียวโต
อ่ะ เกียวโต <laughs> พูดผิด <laughs> วันนี้นะฮะ เราจะไปเกียวโตนะฮะ แต่ก่อนเราไปเกียวโตเนี่ย
นะ
เราจะแวะตลาดปลาที่โอซาก้าก่อนนะ
ใช่คุโรโมะ
เพราะว่าตอนนี้เวลามันสิบโมงครึ่งแล้วนะ อ่า จะสิบเอ็ดโมงแล้ว
ใช่เสียงมาแล้วหิวข้าวแล้ว
แวะกินข้าวเสร็จปุ๊บเราก็จะเดินทางไปเกียวโตนะครับ เดี๋ยววันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลย
อืม
ตอนนี้เราก็ถึงที่ตลาดคุรุมงเรียบร้อยแล้วนะคะ ตลาดนี้ใหญ่มากแล้วก็ ถนนทั้งถนนเลยนะคะ ที่นี่ก็จะมีหลายอย่างนะ มีทั้งของฝาก มีทั้งปลาดิบ ถ้าเกิดใครอยากจะมากินข้าวก็กินได้ จะมาซื้อของฝากก็ซื้อได้ ทำ tax refund ได้ด้วยนะ เอาจริงๆนะ พอรู้สึกว่าถ้าใครจะมาที่เนี่ย แนะนำว่ามาแบบก่อนวันกลับอะเพราะว่า ของมันเยอะมาก ของซื้อฝากอะเยอะมาก ถ้าถ้าถ้ามาแบบวันก่อนกลับเนี่ยก็ทำ tax refund ได้เลย น่าจะดีกว่า
ก็เดี๋ยวเราจะไปหาร้านทานข้าวกันฮะ วันนี้ต้องได้โดนปลาดิบแหละ ครับ ตอนนี้ผมก็รอให้พลอยเขาไป ช้อปปิ้งนะฮะ หยิบของที่เขาอยากกินก่อน แล้วเดี๋ยวก็จะเป็นตาผมเนี่ยไปหยิบบ้าง ตอนนี้ผมมานั่งจองโต๊ะเอาไว้นะครับ เพราะว่า ถ้าเราจะกินเนี่ย เราก็ต้องมีสถานที่ให้นั่งกินนะ คนค่อนข้างเยอะครับ อาหารก็เยอะมาก เยอะมากจนเลือกไม่ถูกเลยทีเดียว คืออยากกินไปทุกอย่างเลย เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เราจะได้อะไรบ้าง แต่วันนี้ผมจะกินเต็มที่เลย ดีจากโอซาก้า ตอนนี้เราก็กำลังจะไป เกียวโตกันแล้วครับ เพราะรถไฟคันนี้เร็วมากๆ เราต้องไปใช้สิทธิ์
We will soon make a brief stop at Kitahama, station number K H two. Please change here for the Osaka.